สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้มาเช็คเงินเข้าสำหรับโครงการเราชนะและโครงการม33เรารักกันอัปเดตล่าสุดต้องขอบอกก่อนเลยว่าใครที่ควบ2สิทธิ์ได้ไปเลย2เด้ง ก่อนอื่นเรามาดูตารางในการโอนเงินเยียวยาทั้ง2โครงการกันก่อนเริ่มที่โครงการเราชนะจะแบ่งการโอนเงินเป็นทั้งหมด2กลุ่มกลุ่มแรกคือกลุ่มที่รับเงินผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังจะมีการโอนเงินเยียวยาทั้งหมด2รอบรอบแรกในวันที่ 20 พฤษภาคม 64 จำนวน 1,000 บาทและรอบที่ 2 คือวันที่ 27 พฤษภาคม 64 อีก 1,000 บาท กลุ่มที่ 2 กลุ่มที่รับเงินเยียวยาผ่านบัตรคนจนและบัตรประจำตัวประชาชนโดยจะมีการโอนเงินเยียวยารอบแรกในวันที่ 21 พฤษภาคม 64 จำนวน 1,000 บาทและโอนอีกครั้งในวันที่ 28 พฤษภาคม 64 อีก 1,000 บาท สำหรับโครงการม33เรารักกันจะมีการโอนเงินเยียวยาในรอบแรกคือวันที่ 24 พฤษภาคม 64 จำนวน 1,000 บาทและโอนอีกครั้งในวันที่ 31 พฤษภาคม 64 อีก 1,000 บาทโดยทั้งสองโครงการต้องใช้สิทธิ์ให้หมดภายใน 30 มิถุนายน 64 หากใช้วงเงินสิทธิ์ไม่หมดสิทธิ์จะถูกตัดทันที ในส่วนของสิทธิ์เยียวยาโครงการอื่นๆใครที่ได้รับ2สิทธิ์อยู่แล้วก็ได้2เด้งไปเลยเช่นคนที่มีสิทธิ์ในโครงการเราชนะและโครงการม33เรารักกันไม่ได้มีการเปิดรับเพิ่มเติมแต่อย่างใดให้สิทธิ์คนเก่าที่เคยได้รับในรอบที่ผ่านมาโดยให้เพิ่มคนละ 2,000 บาทแต่เราสามารถเลือกรับสิทธิ์เพิ่มเติมได้อีกนอกจากเงินเยียวยาโครงการเราชนะและม33เรารักกันแล้วสามารถเลือกเพิ่มได้อีกหนึ่งโครงการ โครงการคนละครึ่งหรือโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้ต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนั่นหมายความว่าถ้าเราเคยได้รับสิทธิ์ในโครงการคนละครึ่งอยู่แล้วก็ได้รับไปเลยอัตโนมัติ2เด้งไม่ต้องลงทะเบียนเพิ่มแต่อย่างใด ในส่วนของกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนอกเหนือจากเงินเยียวยาโครงการเราชนะ 2,000 คุณยังได้วงเงินเพิ่มเติมในบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอีกเดือนละ200 บาทเป็นระยะเวลา 6 เดือนเริ่มตั้งแต่เดือนกรกฎาคมถึงเดือนธันวาคม 64 รวมวงเงินทั้งสิ้น 1,200 บาท แต่กลุ่มบัตรคนจนไม่สามารถเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งและโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้ได้อีกนะคะ ในส่วนของโครงการคนละครึ่งคนที่เคยได้รับสิทธิ์อยู่แล้วจะได้รับสิทธิ์อัตโนมัติเลย 3,000 บาทเพียงเข้าไปกดรับสิทธิ์ในแอปพลิเคชันเป๋าตังในช่วงเดือนมิถุนายน ส่วนคนที่ไม่เคยได้รับสิทธิ์ทางกระทรวงการคลังจะมีการเปิดลงทะเบียนเพิ่มเติมอีก 16 ล้านสิทธิ์อันนี้ต้องตื่น 6 โมงเช้ามาแย่งกันลงทะเบียนเหมือนเดิมนะคะส่วนช่วงการลงทะเบียนน่าจะประมาณเดือนมิถุนายนแต่สำหรับคนที่เลือกรับสิทธิ์ในโครงการคนละครึ่งแล้วจะไม่สามารถเข้าร่วมโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้อีกต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งระหว่างคนละครึ่งและโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้ หากมีข้อมูลข่าวสารอัปเดตเกี่ยวกับโครงการเยียวยาจากทางรัฐบาล ไม่ว่าจะเป็นโครงการคนละครึ่ง โครงการเราชนะ โครงการม33เรารักกัน รวมไปถึงโครงการเราผูกพันและบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หากมีข้อมูลข่าวสารอัปเดตอย่างไร เราจะรีบมาแจ้งให้ทราบอีกครั้ง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อรอรับข้อมูลข่าวสารดีๆ และอัปเดตข้อมูลก่อนใครให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ